สตรอเบอรี่
หวานปะ
หวาน อร่อย
ตับไก่เพราะว่าพี่เอิร์ธชอบกินตับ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 
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กส่วนตัวน้องนั้นชอบกินตำไทยอะไร ใช่ไหม
ตำไทยอะไรไม่มี
<laughs>
เป็นเรื่องแล้วแหละ
ทำไม
ต้องไปหาน้ำกิน
ติดคอ
<laughs>
มันแห้ง
มันมีอันนี้อ่ะข้าวเหนียว
จ้ะ
โดนัทชิ้นละ3 บาท อร่อยอ่ะ ใครกินนะ
เต็มปาก อันนี้คือเอาขนมอันนู้นมาใส่อันนี้
ใช่ ใช่
แล้วก็ใส่ไอติมอันนี้
ใช่ กินให้มั่วไปหมดไอติมกะทิข้าวเปล่าอะไร แป๊บนึงนะ อืม กะทิเขาอร่อยอ่ะ
<laughs> เอาของไปกลับไปเก็บก่อนยังไม่หมดแค่นี้นะ เดี๋ยวไปหากินอีก
เออคือเนี่ยเดินไปซื้อของไปเต็มมือไปหมดเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อน
ไข่มันยังดึงๆอยู่เลยอ่ะดึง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 
อืม มันแตกเหมือนในปากเลย อร่อยมาก
แต่เหมือนเมื่อคืนปะ
หัวเอิร์ธเหรอ
ไม่ต้องเหลือให้กูกินแล้วมั้ง เอาไปให้หมดเลยอะ คำว่าอร่อยอะกินใหญ่เลย
หิว
ต้องกินด้วยกันไม่งั้นเดี๋ยว ไม่มีแรงกินอย่างอื่นต่อ
กินตีนดูดิอ่ะ
หืม
กินตีนตีนเลยนะ
อร่อยอ่ะเนี่ย
อร่อยไง ถ่ายดีไม่ต้องซูม
เอาก็มาดิ
<laughs> ไม่ต้องซูม เราจะอ้วกอย่าซูมอย่าซูม
อันนี้เมนู ไก่อ้วก สกปรกมาก คนดูแหละดูแบบว่าอร่อยมาตั้งนานแต่อ้วกก็ตรงนี้แหละ ร้อน ปลาหมึกทอดกระเทียมนะฮะ ชิ้นเล็กๆไม่มีงั้นเราก็เล่นชิ้นใหญ่แม่งเลย หอมกระเทียมอ่ะ รอบ
เอาไม่ให้เขากินนะ
น้องมืออ่ะ
เคี้ยวไม่ออก